สวัสดีครับ สวัสดีชาว Standard Manufacturing ทุกท่านนะครับ เอ่อหลังจากที่ท่านได้ทราบมาแล้วว่าเรามีโครงการ The Star ใช่ไหมครับ เป็นโครงการที่เราเฟ้นหาบุคคลดีเด่นขององค์กรเรานะครับ ค้นคว้าหาดาวเด่นขององค์กรเรา แล้วเราก็จะมีประจำทุกไตรมาสนะครับ ไตรมาสละสามคน เราผ่านไตรมาสที่หนึ่งไปแล้วนะครับ และล่าสุดนะครับ เราได้หาค้นหาพนักงานดีเด่นสามท่านนะครับ ในไตรมาสที่สอง นั่นคือเดือนเมษายน พฤษภาคม และมิถุนายน ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จนได้คัดเหลือ ห้า คน จาก ห้า คนเราคัดเหลือ สาม คนฮะ สาม สามท่านนี้นะครับ ที่มาอยู่กับเราในวันนี้นะครับ ขอแนะนำนะครับ คุณตุ๊กตานะครับ ท่านแรกคุณตุ๊กตาครับ ท่านที่สองน้องนุ่นครับ ท่านที่สามคุณต้นครับ โครงการ The Star ของเราในไตรมาสที่สองนะครับ เราก็ได้ค้นคว้า สาม ท่านนี้นะครับ ก็มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ขอแนะนำท่านแรกนะครับ คุณตุ๊กตาครับ
ค่ะก็ชื่อนางสาวกรองกาญจน์ ขุนเมืองนะคะชื่อเล่นชื่อตุ๊กตาค่ะอยู่แผนกออกแบบและพัฒนาบรรจุภัณฑ์ค่ะตอนนี้ก็คืออายุการทำงานอยู่ประมาณสามปีค่ะ
นะครับ ท่านที่สองครับ น้องนุ่นนะครับ
ค่ะ ชื่อนางสาวปาริชาติเคเนียมค่ะ ชื่อเล่นนุ่นค่ะ อายุงานที่นี่ก็สามปีสี่เดือนค่ะ อยู่ฝ่ายคลังสินค้าค่ะ
และท่านที่สามนะครับ คุณเปิ้ลครับ
ชื่อสุริพร ขำรามันนะคะ ชื่อเล่นเปิ้ลค่ะ อยู่ฝ่ายผลิต พี ดี หก ค่ะ อายุงานก็เจ็ดปีค่ะ
ตอนนี้เราอยากจะถามว่านะครับ ทั้งสามท่านนะครับ มีความรู้สึกยังไงฮะที่ได้รับรางวัล The Star นะ เริ่มจากคุณตุ๊กตาก่อนนะครับ
ก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็แล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะที่ได้ที่ได้ได้รับรางวัลนี้นะคะเพราะว่าแต่ละคนนะคะเขาก็มีความสามารถแล้วก็มีความตั้งใจในการทำงานของของแต่ละบุคคลอยู่แล้วค่ะซึ่งที่เราได้เข้ามาเนี่ยก็คือดีใจแล้วก็ขอบคุณมากค่ะที่ว่าเลือกเลือกตุ๊กตาเข้ามาค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
คุณนุ่นล่ะครับ
ค่ะ สำหรับนุ่นก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจมากค่ะ ที่ได้มาอยู่ตรงจุดจุดนี้ค่ะ
สำหรับเปิ้ลก็คือมีความรู้สึกดีใจที่สิ่งที่เราทำมีคนเห็นคุณค่า เราทำลงไปมีคนเห็นความดีของเรา เราตั้งใจทำมาทั้งปี มีคน ดีใจกับเราแสดงความดีใจกับเราให้รางวัลเราเราเราจะตั้งใจทำสิ่งนี้ต่อไปตลอดปีถึงเราจะได้รางวัลหรือไม่รางวัลเราก็จะตั้งใจทำตลอดไปค่ะ
ทั้งสามท่านนี้ก็มาจากหัวหน้างานนะครับ หัวหน้างานก็เป็นคนที่ส่งรายชื่อมานะครับ โดยที่หัวหน้างานก็คัดแล้วคัดอีกนะครับนะครับ คำถามต่อไปนะครับ อยากจะถามถึงข้อคิดหรือแนวในการทำงาน มีทัศนคติยังไงในการทำงาน หรือความเป็นตัวตนของเราในการทำงานเนี่ยครับ คุณตุ๊กตามีแนวคิดยังไงฮะ
ก็ของตุ๊กตานะคะก็คือส่วนใหญ่จะเรา ถือตรงที่ว่าตั้งใจค่ะแล้วก็มุ่งมั่นแล้วก็ใส่ใจในการทำงานเหมือนกับว่าในลำดับการทำงานเนี่ยมันก็มีความสำคัญทุกทุกทุกงานนะคะแต่เราจะต้องมีการเรียงลำดับความสำคัญนั้นโดยที่ว่างานไหนเร่งงานไหนด่วนหรือว่างานไหนที่สามารถรอได้เราก็เราต้องทำงานที่ที่เขาแบบ จะจะขายสินค้าออกไปก่อนแล้วอะไรเงี้ยค่ะคือเรียงลำดับความสำคัญของการทำงาน เป็นอันดับหนึ่งอะค่ะ
ครับมาที่คุณนุ่นนะครับ คุณนุ่นเนื้องานเป็นยังไงครับ แล้วก็มีแนวคิดในการทำงานยังไงครับ
อย่างนุ่นอย่างเงี้ยค่ะลำดับแรกคือนุ่นจะตั้งเป้าหมายค่ะแล้วก็เรียงลำดับความสำคัญของงานอย่างฝ่ายที่นุ่นทำอยู่ก็คือฝ่ายคลังสินค้า นุ่นจะเรียงลำดับไว้ว่า เจ้าไหนลูกค้าไหนที่เราต้องไปส่งของก่อนเราก็จะเปิดบิลให้เขาก่อน ส่วนเจ้าไหนที่ อยู่ท้ายๆก็เราเอาจะเราจะเอาไว้ทำทีหลังอะค่ะ ค่ะ
เจ้าไหนเร่งก็ทำก่อน
ใช่ค่ะต้องทำก่อนค่ะเจ้าไหนออกก่อนรถออกก่อนนี่คือเราต้องเร่งทำให้แล้วแต่ในความเร่งรีบเนี่ยคือต้องมีความถูกต้องค่ะและแม่นยำค่ะ
นะครับ อืม ครับถูกต้องและแม่นยำคุณเปิ้ลล่ะครับ
ของส่วนของเปิ้ลฝ่ายผลิตนะคะ
มีสัก
ก็เหมือนกันกับสองคนนี้ก็คือว่าเราก็ต้องจัดลำดับเหมือนกันว่าเช้ามาแต่ละวันเราต้องทำอะไรก่อนอะไรหลังเหมือนกันก็เป็น step เหมือนกันค่ะ เพราะว่า เราต้องทำตามลำดับความสำคัญก่อนว่าเช้ามาเราต้องทำอะไรก่อนทำอะไรหลังอย่างเงี้ย แล้วก็ แนวคิดในการทำงานของเปิ้ลก็คือ ถ้าเราตั้งใจทำงานในแต่ละวัน เรารักสิ่งที่เราทำงานที่เราทำเราก็จะทำออกมาได้อย่างดี เพราะเราตั้งใจทำแบบเต็มที่ค่ะ
ครับ สามท่านนี้นะครับ มีประวัติการทำงานที่เรียกว่าไม่ลากิจไม่ลาป่วยนะครับ คือมีประวัติที่ดีมากอ่ะ และคำถามสุดท้ายนะครับ อยากจะให้ทั้งสามท่านนะฮะฝากข้อคิดหรืออยากจะ พูดอะไรกับ พวกเพื่อนๆชาว เอส ซี เอ็ม ของเรานะครับ คุณตุ๊กตาครับ
ค่ะก็ขอฝากกับชาว เอส ที เอ็ม นะคะคือว่ากิจกรรมทุกกิจกรรมที่ที่ทาง ทางบริษัทเนี่ยทำให้เราก็คือเขาเห็นเขามองเห็นคุณค่าแล้วก็เห็นประโยชน์ที่ที่มีต่อเรามากๆนะคะคืออยากจะให้เพื่อนๆทุกคนก็ ร่วมกิจกรรมที่เขา จัดทำขึ้นนะคะ ยิ่งยิ่งกิจกรรมนี้นะคะก็จะทำให้รู้ว่าเราเนี่ยมีจุดเด่นจุดด้อยยังไงบ้างเราต้องปรับปรุงยังไงบ้างค่ะเพื่อที่จะแบบเป็นพัฒนาในการทำงานของเราต่อไปค่ะ
อ่าคุณนุ่นครับ
ค่ะของนุ่นก็ ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบค่ะ เลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วเราจะมีความสุขกับสิ่งที่เราทำค่ะ
ครับคุณเปิ้ลล่ะครับ
รักงานที่เราทำแล้วเราก็จะรักโรงงาน โรงงานนี้มีสิ่งดีๆ มีกิจกรรมดีๆ ให้เราร่วมกิจกรรมอีกเยอะ ไม่ใช่แต่กิจกรรมนี้กิจกรรมเดียว เรายังมีโครงการกิจกรรมอื่นอีกเยอะ อยากให้เพื่อนๆชาวสแตนดาร์ดทุกคน รักโรงงาน รักกิจกรรมทุกกิจกรรมที่โรงงานนี้จัด อยากให้เพื่อนๆเข้ามาร่วมกิจกรรมทุกกิจกรรมค่ะ
นะฮะคุณเปิ้ลเคยคุยส่วนตัวคุณเปิ้ลนะคุณเปิ้ลบอกว่า ได้บ้านก็เพราะว่าที่นี่ ใช่ไหม
ได้บ้านได้รถ
ได้รถที่นี่นะครับก็คือจาก Standard ทั้งนั้นเลยคุณเปิ้ลรัก Standard มากๆเลยนะครับครับผม นะครับยังไงต้องขอขอบคุณทั้งสามท่านที่วันนี้มา ช่วยให้ข้อคิดอะไรของเราแล้วคิดว่าชาว Standard Manufacturing ทุกคนก็คงอาจจะได้ข้อคิดดีๆจากการดูเทปนี้นะครับสามารถนำไปปรับใช้กับ การทำงานของท่านนะครับนะครับขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ